เท่าไหร่คะเนี่ย ฝรั่งโลเท่าไหร่คะ โอ้แม่ค้านั่งขายฝรั่ง ชิมหน่อยได้ไหมเนี่ยแม่ค้า โลเท่าไหร่คะ <laughs> โอ้ยแม่ค้าขายฝรั่ง ใครจะผ่านมาซื้อเนาะ ใครจะผ่านมาซื้อฝรั่ง มาช่วยอุดหนุนหน่อย ช่วยอุดหนุนจีจ้าหน่อย โอ้ฝรั่งเยอะจังเลย ใครจะช่วยซื้อ หมดยังลูก อร่อยไหม อ๋อ กินโชว์แม่ค้ากินโชว์หน่อย อร่อยของแท้ อ่ะ หวานไหม บอกลูกค้าหน่อยลูก หวานไหม มาค่ะ ใครจะซื้อฝรั่ง เด็กๆ โลเท่าไหร่เนี่ย แม่ค้า ฝรั่งโลเท่าไหร่หรอ อร่อยจังเลย